นี่คุณไม่รู้หรอว่าฉันมีแฟนแล้ว แถมแต่งงานมานานแล้วด้วย เราสองคนยังรักกันดี รักกันมากด้วย ทำงานมาทั้งวันก็เหนื่อยมากพอแล้ว ไม่ทำงานบ้านแล้วทำไม ฉันทำคนเดียวมันก็พอแล้วนี่ ที่ทำแบบนั้นก็เพื่อเงินเก็บสำหรับอนาคตไง ถ้าเกิดปัญหาต้องใช้เงินขึ้นมา จะได้มีเงินสำรองใช้ได้ แล้วยังไง เราสองคนรักกันมาก มากจนไม่ได้สนใจเรื่องรูปร่างภายนอกกันแล้ว คุณไม่เคยได้ยินเหรอ เขาด่า เพราะเป็นห่วง เขาตี เพราะเขารักมากไง ฉันชอบแบบนี้แหละ เนี่ยแหละ คือรสนิยมของฉัน รบกวนเลิกยุ่งกับฉันสักทีนะ ไม่งั้น แม้แต่เพื่อนฉันก็คงเป็นที่คุณไม่ได้
อืมทำไมทำไมยังไม่นอนอ่ะทำไมง่วงเหรอ อ้าว แล้วนี่เอาโทรศัพท์พี่ไปทำอะไรอ่ะช้อปปิ้งเหรอ
ในมือถือพี่เนี่ย อีกคนที่ชื่อว่าน้องเมย์มันคือใครฮะ
เออปั๊มปั๊มใจเย็นก่อนนะฟฟังพี่อธิบายก่อน น้องเขาเป็นน้องที่ทำงานแบบไม่ไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่ได้มีอะไรงั้นเหรอฮะชอบหาว่าหนูทำอะไรร่างกายใช่ไหมแล้วทำไมทำไม่ได้ไงวะฮะ
อ๋อ น้องเขามาชอบพี่เองอะพี่ไม่ได้ชอบเขาซะหน่อย
แหมหาว่าหนูเป็นคนขี้งกขี้งกแล้วไงงั้นเดือนนี้ก็ไปแค่สองพันหักอะไรพันหนึ่ง
พี่ไม่ได้ชอบเขาเลยนะพี่อยู่เฉยๆ
หาว่าหนูขนจมูกยาวไม่โกนจักรแล้แล้วทำไมมันรับไม่ได้หรือไงฮะมันรับไม่ได้เหรอตอนแรกอะก็ไม่อยากจะใช้กำลังหรอกนะแต่ตอนเนี้ยอยากจะ ใช้แล้วเว้ย
พี่ไม่ได้ชอบเขา